กับขบวนการค้ายาเสพติดนะคะ ทางด้านของเลขาธิการปปส.ค่ะ ได้มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจชุดปฏิบัติการสกัดกั้นยาเสพติดชายแดนภาคเหนือ หลังเกิดเหตุปะทะอย่างต่อเนื่องกว่า สิบสาม ครั้ง ที่กองบังคับการควบคุมผาดำ ฐานปฏิบัติการบ้านร้องทาน ตำบลศรีดงเย็น อำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ พลตำรวจโทภานุรัตน์ หลักบุญ เลขาธิการปปส.พร้อมด้วยพลโทกิติพงษ์ชื่นใจชน ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด สารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือ หรือนบยส สามสิบห้า และคณะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ ชุดปฏิบัติการสกัดกั้นยาเสพติดชายแดนภาคเหนือ หลังเกิดเหตุปะทะอย่างต่อเนื่องกับกลุ่มขบวนการลำเลียงยาเสพติด ตั้งแต่ห้วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่ชายแดนจังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย จำนวน สิบสาม ครั้งกลุ่มขบวนการเสียชีวิตรวม ยี่สิบเอ็ด ศพ ยึดยาบ้ารวม ยี่สิบสามล้านห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน เม็ด ไอซ์ ห้าสิบแปด กิโลกรัม ฝิ่นดิบ ยี่สิบจุดแปด กิโลกรัม และยาเสพติดชนิดอื่นอีกจำนวนหนึ่ง
จากเหตุปะทะข้างต้นนะครับก็ไม่มีรายงานเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บและเพื่อเป็นขวัญกำลังใจครับเลขาธิการปปส.และคณะก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลพร้อมรับฟังเกี่ยวกับการรายงานสรุปสถานการณ์ปะทะและสถานการณ์การลำเลียงยาเสพติดในพื้นที่โดยเลขาธิการปปส.ก็เน้นย้ำนะครับว่าขวัญกำลังใจเป็นกำลังรบที่ไม่มีตัวตนแต่ว่าทรงอานุภาพครับจึงได้เดินทางมาให้กำลังใจพร้อมมอบบำรุงขวัญด้วยตนเองและยังย้ำว่าสำนักงานปปส.ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานจึงได้สนับสนุนเครื่องมือพิเศษเพื่อเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็ประสิทธิภาพในการสกัดกั้นยาเสพติดให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยนะครับ